พระภิกษุทั้งหลาย ได้เวลาไปทำวัดเช้ากันแล้ว ฝนก็ตก พระจงให้พระภิกษุกางร่มไป อาตมามีลูกโลกร่มพอดีนะ แบ่งกันไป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 ฝนก็ตกแล้วซะด้วย โอ้ พระภิกษุตามมานะ พระภิกษุ อาตมาไปรอก่อนนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิจายนะสัมปันโนสุขโต โล วิทู พรโยม ใส่บาตรนะอ่ะ สาธุสาธุเอาไปไป เอาพระเบสมาฉันข้าวพระภิกษุทั้งหลายมา เอ้ยลืมไป พระเบสอย่าลืมไปซ่อมเอ้ยไม่ใช่ไป ทำพิธีต่อพุทธรูปที่ เอ่อในศาลาตรงนู้นด้วยนะ อย่าลืมนะโอเคอ่ะกินข้าวกัน เดี๋ยวพ่อมอสเอาไปล้างกันแล้วกันไป หลังหลังศาลาหลังกุฏิเลยโอเคโอเค กินกินกิน